กลับมาติดตามช่วงที่ สอง นะคะ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover ค่ะ วันนี้มาพลิกชีวิตกันกับการทำความรู้จักค่ายรถยนต์ อี วี น้องใหม่ เพิ่งจะเข้า ไอ พี โอ ก่อตั้งมา สิบสอง ปีแล้วนะ แต่พัฒนาขึ้นมาเป็นอันดับ สาม ของโลกได้ที่มีมูลค่าการตลาดสูงที่สุดนะ เป็นอันดับ สาม รองจาก Tesla และ Toyota
อืม
เอาชนะ Volkswagen และ Daimler ได้นะคะ
อืมยังผลิตรถไม่ได้สักคัน
แต่มีออเดอร์มารอแล้วจาก Amazon หนึ่งแสนคัน
มูลค่า Market Cap ทะลุไป ไอ้ที่ว่าว่าเป็นอันดับสามคือแสนห้าหมื่นกว่าล้านแล้วฮะ
ค่ะค่ะ
นะฮะดูจากราคาหุ้นวันนี้นะฮะ
ค่ะ แล้วผู้ก่อตั้งอายุ สามสิบแปด ปีเองนะคะ มิสเตอร์โรเบิร์ตนั่นเอง
ครับ อืม ก็หุ้นจาก เจ็ดสิบแปด ขึ้นไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง
ร้อยเจ็ดสิบสอง
นะฮะ
อืม
ก็ขึ้นแบบบ้าคลั่งมาก
ค่ะ ในระยะเวลาแค่สัปดาห์เดียวเองด้วยนะ
นะฮะ นี่เราก็เล่าประวัติการเติบโตของเขามาว่าเขาก็โอเคมี partner ต้องเรียกว่าอะไรเป็น strategic partner นะเป็นหุ้นส่วนทางกลยุทธ์หลักๆเนี่ยก็ต้องถือว่าก็เป็น
ค่ะ
big big guy ทั้งนั้นนะ ก็มีซูมิโตโมเข้ามาใช่ไหมฮะมีอเมซอนมีฟอร์ด
ค่ะ Amazon
มี Cox Automotive นะฮะ แล้วก็ช่วงหลังนี่ก็มีคนสนใจเนื้อหอมว่าง่ายๆนะฮะ
อืม ค่ะ
ก็มีคนเข้ามาสนใจลงทุนก็ช่วงก่อนที่จะเข้า ไอ พี โอ เนี่ยนะฮะ
อืม
ก็นอกเหนือจากนอกเหนือจากเอ่อเข้ามาใส่เม็ดเงินให้เนี่ย
ค่ะ จะทำอะไร
ทาง Amazon นี่ก็เอ่อ นอกเหนือจาก Amazon เนี่ยต้องถือว่าเป็นเป็นเป็นพระเอกเลยอะไรเป็นผู้อุปถัมภ์หลักอย่างเป็นทางการ
ผู้อุปถัมภ์หลักใช่ไหม ค่ะ
ก็ออเดอร์รถล่วงหน้าแสนกว่าคันใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็เอ่อนอกเหนือจากนี้เนี่ยนะฮะก็มีการ ใส่หุ้นเข้ามานะฮะก็ลงทุนในหุ้นเพิ่มเข้ามาด้วยนะฮะ
อืมๆอ๋อ ถือหุ้นเพิ่มเติมด้วยนะสำหรับ Amazon
คือ Amazon เนี่ยเข้ามาถือหุ้นเอ่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ในบริษัทนะฮะ แล้วก็เอ่อมีการซื้อหุ้นเพิ่มเป็นระยะระยะจนปัจจุบันเนี่ยนะ
อืม ๆ
Amazon ถือหุ้นอยู่ในไอ้เจ้า Rivian เนี่ยประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
อืม
แล้วก็ที่ทีเด็ดไปกว่านั้นเนี่ย ความรู้ไปถึงตะวันออกกลางฮะ มหาเศรษฐี
ตะวันออกกลาง
ซาอุฮะ
อ๋อ ประเทศน้ำมันนี่นา
ครับ มหาเศรษฐีที่ซาอุดิอาระเบียนะฮะ
ค่ะ
อับดุลลาติฟจามิลเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เข้ามาซื้อหุ้น หนึ่งร้อยสิบสี่ ล้านหุ้นจาก Rivian ฮะ
อื
นะฮะ
ม
แล้วก็ให้เม็ดเงินลงทุนอีก ส มร้อยสาม ล้านเหรียญสหรัฐนะ
โอ้โฮ
เพื่อให้กู้ไปเนี่ย เพื่อไปทำบริษัท
ลงทุนสร้างรถ อี วี ขึ้นมานะคะเพราะว่าซาอุก็เห็นว่าจะขยับต้องปรับแผนนะ
อ่า
เข้าใจอยู่ว่าประเทศขุดน้ำมันแต่อนาคตปฏิเสธไม่ได้เนาะ รถ อี วี มันจะต้องเกิดขึ้นแล้วล่ะ
อ่า แล้วก็เมื่อ คือก็ โอ้โห ก็มีความน่าสนใจในแง่ที่แบบเขาดูเหมือนเนื้อหอมมากอ่ะ
มั่งคั่งนะดูมั่งคั่ง ผู้อุปถัมภ์เยอะเหลือเกินนะคะแต่จะเป็นไปได้จริงหรือเปล่า
อืม
การผลิตรถยนต์ของเขา
ก็น่าน่าจะได้แล้วน่าจะได้
คือเงินเยอะนะ ขนาดเทสลาเขาบอกว่าใช้เวลาตั้ง สิบ ปีกว่าจะเห็นรถคันแรกออกมาได้เนาะแต่นี่เขาตั้งเป้าในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า
อืม
เขาบอกว่าเขาจะต้องมีรถออกมาแล้ว ในปีปีหน้าเนี่ยเขาต้องใช้ระยะเวลาในช่วงนี้ผลิตรถยนต์ออกมา ก็เดี๋ยวรอดูนะ
ฮะ
ค่ะ
อืม นะ ก็เอาให้ ให้ ให้ดู
คนก็อดเปรียบเทียบไม่ได้กับเทสลาอีกนั่นแหละเนาะ
ฮะ ทีนี้มันความน่าสนใจมันอยู่ตรงที่ว่ามันจะ มันจะ skyrocket ไปได้ถึงไหนไง เพราะว่าเอาละแล้วถ้าเรามองว่า
อืมดาวรุ่งพุ่งอยู่ตอนเนี้ย
เทสลา เทสลาเนี่ยหลายคนอาจจะตกขบวนไปใช่ไหมฮะประมาทนะประมาทนะโอ้ยมันดูขี้โม้เหลือเกินอาจจะไม่ชอบอีลอนมัสก์อะไรเงี้ย
ค่ะซื้อไม่ทันละ เออ เออรถอีวี มันเอออี วี มันจะไปได้เลยนะ
อืม แต่การที่มันขึ้นมาแรงสักขนาดนี้เนี่ยนะฮะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เหรียญต่อหุ้นเข้าไปแล้ว แล้วก็มูลค่าการตลาดขึ้นไปถึง
ค่ะ
หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน กว่าล้านเหรียญสหรัฐเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ต้องจับตามองเนาะ
อืม ไม่น่าจะเป็นแค่การขายฝันล่ะ ดูมุ่งมั่นตั้งใจขนาดนี้นะ
อืม
ก็น่าจะได้แหละ
คือเขาบอกเหตุผลเดียวที่คนเข้ามานักลงทุนให้ ให้ราคา
ค่ะ
สูงขนาดนี้เนี่ย เพราะนักลงทุนเนี่ยกำลังมองหาเทสลา
Next
ตัวไป ใช่
<laughs> ตัวต่อไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอืม
อืม เพราะว่าต้องยอมรับว่าก็หลายคนก็อาจจะพลาดการลงทุนในเทสลาไปแล้วนะฮะ
เออ ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอตอนนี้พอเห็นว่า เอ๊ะ ตัวนี้มันดูน่าจะมีอนาคตอนางอเนี่ย
อืมอืมอืม
ก็เลยกระโดดเข้าใส่กันนะฮะ
กระโดดเข้าไปเลย ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่น่าจับตามองก็คือว่า เอ๊ะ แล้วมันจะเติบโต ไอ้ธุรกิจ อี วี เนี่ย เอาเข้าจริงๆแล้วมันจะเติบโตไปอีกได้มากน้อยแค่ไหน
อืม
แต่เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นกระแสด้วยไง
อืม
เพราะว่าตอนนี้เนี่ย เอ่อ มัน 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 มันมีกระแสหลายอย่างที่เอื้อให้กับเจ้า Rivian เนี่ย
ค่ะ
คือหนึ่งก็คือว่ามันมีเทสลาเป็นเป็นแม่แบบอยู่
ตัวนำอยู่แล้วเนาะ เป็นโมเดลนำตลาดไปแล้ว
ใช่ไหมแล้วมันคือรถยานยนต์แห่งอนาคตใช่ไหมที่มองว่า
ค่ะ
เอ๊ย ยังไงก็พลังงานไฟฟ้ามันมาแน่
ใช้ได้จริงนะ อืม
แล้วก็ เอ่อ ประกอบกับเนี่ยจากไอ้บรรยากาศประชุม คอป ยี่สิบหก อะไรต่างๆ
นโยบายของผู้นำทั่วโลก
นโยบายใช่ของ ผู้นำทั่วโลกเนี่ยเขาก็ลดการใช้ฟอสซิลแล้วนะก็คือน้ำมันแล้ว
ค่ะ ถ่านหินลดลง
เพราะฉะนั้นมันมองยังไงก็ตามมันมาทางนี้ แต่หัวใจสำคัญของวงการรถยนต์ อี วี เนี่ยเขาบอกว่าหัวใจเนี่ยมันจะอยู่ที่แบตเตอรี่
กับสถานีชาร์จไฟ
กับสถานีชาร์จไฟ ซึ่งไอ้เจ้า Rivian เนี่ย
ยังไงสร้างไว้หรือยัง
เนื่องจากไอ้หมอเนี่ยมันจบ เอ่อ วิศวกรรมยานยนต์มาโดยเฉพาะเลย
เครื่องยนต์ค่ะ
มันก็ทุ่มเทงานวิจัยในการที่จะทำแบตเตอรี่ที่จะทำให้ชาร์จเร็ว
ชาร์จหนึ่งครั้งแล้ววิ่งได้นาน
และวิ่งได้นาน
อื
แล้วก็มีกำลัง
ม
กำลังส่งค่อนข้างดี
อืมน่าสนใจ
อ่าจากจากที่ผมอ่าน paper เนี่ยเขาบอกว่ามันทุ่มเททางด้านนี้เยอะ
ค่ะ อืม
คือไอ้ตัวโครงสร้างรูปลักษณ์เนี่ยมันไม่มีอะไรหรอกมันมันใครก็ออกแบบได้ให้
อืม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  แต่สมรรถนะการใช้งานน่ะสุดยอด
ใช่ แล้วก็เอ่อชาร์จไฟได้เร็วแล้วก็มีกำลังส่งที่ดีเพราะเขาทำเขาเลือกที่จะทำรถบรรทุกเพราะนั้นรถบรรทุกเนี่ยมันต้องมีแรงขับเคลื่อนค่อนใช่
อืม ที่สูงกว่ารถรถเก๋งนั่งทั่วไปเนาะ
ใช่เพราะฉะนั้นคนก็เลยมองว่าถ้าเขาเริ่มต้นที่รถบรรทุกได้เนี่ยเอส
อืม
ยู วี หรือ truck ได้เนี่ยแล้วเอ่อถ้ามันมีสมรรถนะที่ค่อนข้างดีเนี่ย
แบบที่เขาคุยไว้เนี่ยนะ
ไอการที่จะทำลงมาที่เป็นรถเก๋งเนี่ยมันมันเป็นเรื่องไม่ได้ยากเย็นละนะเพราะว่าการที่จะใช้กำลังส่งแรงม้าสูงๆในการทำรถรถ
รถยนต์นั่งส่วนบุคคลเนี่ย อืม
truck เนี่ย
อ่า
เพราะมันต้องขนสินค้าหนักๆมันต้องขึ้นเขาลงห้วยใช่ไหมฮะ
อืมอืม อืมต้องลุยหน่อยอ่ะ
ไอการการสร้างไอตัวชัสซีก็จะต้องแบบ
อืม
แข็งแรงอะไรต่างๆเนี่ยเพราะนั้นเขาก็มองว่าเฮ้ยมันมันอาจจะดูดีกว่าเทสลาในอนาคตด้วยซ้ำคือในมันแตกมันสามารถขยายลายต่อไปได้
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ประกอบกับไอ้เรื่องที่เมื่อกี้พูดถึงสถานีชาร์จเนี่ย
อืม
เขาก็เขาก็ให้ความสำคัญทำคู่ขนานไปว่าเอ๊ะจะทำยังไงที่ทำให้สถานีชาร์จที่เวลาหมดแล้วไปเติมแล้วมันเร็วอ่ะอ่าแล้วกระจาย
มีกระจายเออมีกระจายอยู่ทั่วตอบโจทย์ผู้บริโภคได้ แปลว่าเขาทำข่าวเขาเงียบมากเลยเนาะบริษัทนี้เนาะเขาไม่ค่อยออกข่าวเขาไม่เหมือน
อืม
Tesla Tesla นี่บางทีรถยนต์ยังไม่ผลิตแต่ประกาศแล้วว่าฉันติดตั้งสถานีชาร์จไว้ตรงนี้แล้วนะอะไรอย่างนี้นะ
ครับ ครับ อืม ซึ่งซึ่งเท่าที่อ่านผ่านๆดูเนี่ยเขาก็เนี่ยทุ่มเทไองาน research ไปทางด้านนี้ฮะ
ค่ะ ราคามีไหมราคา ราคามีไหมเขาบอกออกมาไหมใน paper
ราคารถเหรอเอายังยังยัง
ใช่ ยังไม่บอกมาเลยเหรอ
ยัง มันยังไม่ออกมาเลยฮะอืม
อืม ค่ะ
นะฮะเพราะนั้นก็อันเนี้ยก็จะเป็นอนาคตของวงการรถยนต์ตัวใหม่
รถอี วี น่าสนใจมาก
ทีนี้ไอ้ที่น่าสนใจก็คือบรรดาค่ายรถเดิมๆเนี่ยทุกวันนี้ผมว่ามันก็จะต้องมามารถไฟฟ้ากันหมดอ่ะ
พวกรถสันดาปเนาะ ต้อง ต้องมาหาจับคู่เนาะครั้นจะให้เขาไปคิดค้นพัฒนาเองอาจจะใช้เวลานาน
อืม
จริงอยู่เขามีประสบการณ์ แต่นั่นมันคือของเก่าคงต้องโละไปเลยนะคะ
ฮะ
ไอ้รถยนต์สันดาป
ฮะ อืม
อืมก็เห็นมีข่าวว่าโตโยต้าปีหน้าโตโยต้าก็จะออกมาแล้วนะ รถไฟฟ้าของเขาร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นแหละนะ
อืม อืม ครับ
ค่ะ
คือตอนนี้พวกค่ายรถยนต์เก่าๆเนี่ยก็ก็มี plan มีงาน research ของตัวเองแหละที่จะต้องทำรถไฟฟ้าขึ้นมาแข่งแต่ว่าจะช้าเร็วแค่ไหนเพราะว่ามันมันอย่างว่านะมันอยู่บนวัฒนธรรมเดิม
ค่ะ อืม
ก็คือคือลดลดจากพลังงานน้ำมันให้การเปลี่ยน
ยากมาก ค่ะ
mindset ผู้คน
อืม
มาว่าเฮ้ยมามุ่งมั่นทำรถไฟฟ้าเนี่ยมันก็มันก็เป็นอะไรที่มันอาจจะขัดกับ
อืมอืมอืม ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่เขาอยู่กันมานานนะผู้คนที่อยู่ที่นั่น
ค่ะ ต้องเปลี่ยนไปใหม่เลย แต่ว่าในมุมของผู้บริโภคเราเปิดใจมากยิ่งขึ้นเนาะ เราเราเริ่มมั่นใจแล้วล่ะว่ารถยนต์ไฟฟ้ามันใช้ได้ปลอดภัยเหมาะกับทุกสภาพถนน
ฮะ อืม
แต่ปัญหาคือสถานีชาร์จล่ะ แล้วแบตเตอรี่ล่ะ
ฮะ
เพราะว่าตอนนี้เอ่ออ่ะยกตัวอย่างอย่างโตโยต้านี่เขาคุยเลยว่าของเขาชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยวิ่งได้เอ่อเกินกว่า
ฮะ
ห้าร้อย กิโลเมตรเลยมั้งคะต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง
อืมอืม
ส่วนตัว Tesla ตัวตัวท็อปของเขา Tesla Model ทรีของเขานั้นใช่ไหม วิ่งได้เกือบ หกร้อย กิโลเมตรมั้งคะ ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง เขาก็พยายามที่จะทำระยะทางให้ได้มากที่สุดต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง นี่เป็นจุดแข็งนะ
อืม
จุดแข็งแล้วก็จุดขายของรถยนต์ไฟฟ้าแต่ละรุ่น
ครับ นะฮะก็เนี่ยเอาข่าวนี้มาเล่าสู่กันฟังก็จะเห็นว่านี่นะอีตา
นะคะ ค่ะ ขยับไปมุมนี้ละ
สการิงเนี่ยนะก็แค่วัย สามสิบแปด ก็เป็นแสนล้านแล้ว
ค่ะ อืม
ถ้าเทียบกับเมืองไทยนี่ก็ต้องเนี่ยนะ น้องท็อปเนี่ยนะ จิรายุสทรัพย์ศรีโสภาเนี่ย
<chuckles>
บิดคัพเนี่ยนะ
ค่ะ จาก Bitkub
อันนั้นเท่าไหร่ สามสิบเอ็ด ใช่ไหม
โอ้ อย่าพูดเรื่องอายุเลยช่วงนี้ <laughs> สามสิบหก
วัยวัยประมาณ วัยประมาณ สามสิบเอ็ด
หรือเปล่าคุณท็อปอ่ะ
อ่าไม่รู้จำอายุชัดๆไม่ได้
ใกล้เคียง ใกล้เคียงกันกับเล็กเนี่ยแหละ
เขาเกิด
อืม
สองห้าสามสาม หรือ
<chuckles>
หรือ หรือเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจนะ
ค่ะ
อืม ก็อันเนี้ยก็เอามาเล่าสู่กันฟัง ส่วนเรื่องของ Tesla ก็เอ่อ ไปดูซะหน่อยเราพูดถึงตัวน้องแล้วมาดูตัวพี่หน่อย
มีอะไรอีกเพิ่มเติม ค่ะ ตัวพี่แห่งวงการอี
เทสลาเนี่ยหลังจากที่ราคาร่วงๆไปพักหนึ่งจากการที่จะบอกว่าออกมาขายหุ้นนี้
วี
ตอนนี้ราคาเด้งกลับไปอีกแล้วนะ
กลับมาอีกแล้วเหรอ นี่เพิ่งขายหุ้นออกมาอีกล่าสุดนะ
อ่าผมว่าอาจจะได้อานิสงส์จากไอ้เจ้า Rivian นี่แหละ คนก็เลย ก็เลยเข้ามาซื้อเทสลาอีก
อ๋อ
อืม
ราคาตอนนี้ขึ้นมาอีกแล้วใช่ไหมคะ เทสลาของเรา
พันห้าสิบ เท่าไหร่เนี่ย
พันห้าสิบสี่จุดเจ็ดสาม ดอลลาร์ต่อหุ้นนะคะ
ฮะ
บวกขึ้นมา สี่สิบเอ็ดจุดสามสี่ แล้วนะ
ฮะ
นะคะ อันนี้คือราคาล่าสุดไหม ล่าสุดของเทสลา
ก็บวกมา สี่สิบเอ็ด เหรียญนะเมื่อวานนะฮะ
ค่ะ
ก็มูลค่า Market Cap ก็ทะลุ หนึ่ง ล้านล้านไปอีกแล้วนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ก็มีข่าวเชิงลบนิดๆนะ คือตอนนี้อีตา
อืม
อีลอน มัสก์ก็จะเริ่มทยอยขายหุ้นออกมาใช่ไหม หลังจากที่ไปลั่นวาจาไว้ว่าจะขายหุ้น
ค่ะ เพื่อเอาเงินนำเงินไปทำอะไร
สิบเปอร์เซ็นต์อ่า ออกไปจ่ายผสมภาษีเลยเนี่ยแต่ล่าสุดเนี่ยมันมีข่าวว่า
อืม
เจ พี Morgan เนี่ยนะ ซึ่งความจริงก็ฟ้อง ฟ้องเทสลามาพักใหญ่แล้ว
อ้าวเหรอ
เรียกเงินชดเชย หนึ่งร้อยหกสิบสอง ล้านเหรียญสหรัฐนะ ซึ่งทางรอยเตอร์เขารายงานว่า J- เจ พี Morgan and Chase เอ่อ เจ พี Morgan Chase เนี่ยนะ
Chase and Co
อ่า เขาก็บอกว่า เอ่อ ยื่นเรียกค่าเงินชดเชยมูลค่า หนึ่งร้อยหกสิบสอง ล้านเหรียญสหรัฐ หรือตกประมาณ ห้าพันสามร้อย ล้านเนี่ย ในฐานละเมิดสัญญาที่เกี่ยวข้องกับไอ้ใบสำคัญแสดงสิทธิ์ซื้อหุ้น หลังจากที่ราคาหุ้นพุ่งสูงขึ้นนะฮะ
อ
เขาไปืยื่นศาลแมนฮัตตันระบุว่าตอนปีนี่เรื่องเก่านะนานแล้ว
ม
แล้วก็
ค่ะ
คดีมันก็ช้าเนาะ
ค่ะ
ปี สองพันสิบสี่ เนี่ยนะ เทสลาเนี่ยมีการขายไอ้
ใบ
warrant น่ะ ก็คือไอ้ใบสำคัญ
ค่ะ
warrant ที่เรารู้จักกันดีเนี่ย ใบสำคัญแสดงสิทธิ์ซื้อหุ้นให้แก่ เจ พี Morgan เนี่ยนะ ซึ่งตามสัญญาระบุว่า เทสลาเนี่ยจะต้องส่งมอบหุ้นหรือเงินสด หากราคาหุ้นของบริษัทสูงกว่าราคาใช้สิทธิ์คือ strike price เนี่ยนะ ภายในวันที่ใบสำคัญแสดงสิทธิ์หมดอายุ ซึ่งมันตรงกับมิถุนาและก็ กรกฎาคมที่ผ่านมานะฮะ
อืม
ทีเนี้ยอีลอน มัสก์เนี่ยทวีตตอน เจ็ด สิงหา สองศูนย์หนึ่งแปด
ค่ะ
เนี่ยนะ
ค่ะ
บอกว่ากำลังพิจารณาที่จะนำบริษัทออกจากตลาดหุ้นที่ราคา สี่ร้อยยี่สิบ เหรียญ
อ้าว
นะฮะเอ่อแล้วบอกด้วยว่าเตรียมแหล่งเงินทุนไว้บ้างแล้วก็ทำให้บริษัทร่วงลงไปนะ
หุ้นของ Tesla ตอนนั้นร่วงลงเลยใช่ไหมค่ะ
อ่าแล้วต่อมาอยู่ๆมัสอีลอน มัสก์ก็บอกไม่ไม่สิบเจ็ดวันให้หลังก็บอกเปลี่ยนใจละไม่เอาละ
เปลี่ยนใจละ ไม่เอาออกแล้วก็ยังซื้อขายในตลาดหุ้นต่อไป
อ่า ฮะแล้วหลังจากนั้นหุ้นเทสลาก็ขึ้นไปสิบเท่า
เนี่ยปั่นหุ้นนะเนี่ย
อ่า <laughs> แล้วเมื่อถึงเวลาใบสำคัญแสดงสิทธิ์
หมดอายุ
หมดอายุ
ปึ้งพอดี
เจ พี Morgan ก็บอกเฮ้ยคุณก็ต้องปฏิบัติตามสัญญาสิคือไม่งั้นเอาหุ้นมา
อืม
หรือไม่งั้นก็จ่ายเงินสดมา
ตามมูลค่าหุ้นนะวันที่ใบสำคัญแสดงสิทธิ์หมดอายุ
อ่าไม่เช่นนั้นจะถือเป็นการละเมิดสัญญา
อื
นะฮะก็ตอนนี้ก็ฟ้องเนี่ยไม่งั้นต้องเอาหุ้นมา
ม อืมอ่ะก็ต้องให้หุ้นเข้าไปเลยสิ
อ่า ก็ระหว่างหุ้นกับจ่ายเงินสดมาเลือกเอานะฮะ
ง่ายดีไหม เออ
ก็ตอนนี้ก็
Tesla ว่าไงคะ
ฟ้องร้องกันอยู่เทสลา
Tesla บอกยังไม่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นในประเด็นดังกล่าวนะคะง่วนอยู่กับการปั่นข่าวอยู่ตอนนี้นะ
ไม่หือไม่อือ อืม <laughs> ครับ
<laughs> เพราะว่าไอ้ข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้ไอ้บริษัท
ครับ
Hush อะไรนะ ที่เป็นผู้เช่ารถน่ะ บอกแค่ออกข่าวนะ
อ๋อ
แต่ยังไม่มีเซ็นสัญญาอะไรอ๋อยังไม่มีเซ็นสัญญา
เฮิร์สเฮิร์สอ่า ครับ
ว่าจะส่งมอบและซื้อรถกันจริง
ครับ
แค่ออกข่าว
อืม
โอ้นิสัย
ครับครับอืมอ่ะ
อืม
ก็ยังพอมีเวลาเหลืออยู่
อ่าแล้วเราในฐานะผู้บริโภคก็รอดูนะคะ การแข่งขันของเขาแน่นอน มีเจ้าใหญ่ๆลงมาแข่งขัน เอาจริงเอาจังกับการผลิตรถยนต์มาแบบนี้ มันก็สร้างความมั่นใจระดับหนึ่งเนาะ ตอนนี้ในในบ้านเราน่าจะใกล้ชิดกับทางจีนมากกว่าเนาะ จีนเขาก็ผลิตแล้วนะ
อืม
เขาก็ใช้ในบ้านเขาอยู่ แล้วก็ส่งมาขายในบ้านเรานะคะ จีนเนี่ยเขามาเงียบๆกินเงียบๆ ไม่ค่อยมีข่าวอะไรดัง
อือฮึ ครับ
รถยนต์ไฟฟ้าของจีน ก็หวังว่าราคาจะต่ำกว่าล้านนะ
อืม ไอ้ผมก็เห็นรถเทสลาในบ้านเราก็เริ่มมีวิ่งวิ่งนะ
เห็นเห็นเยอะแล้วเห็นเยอะแล้วดีไซน์สวย
อืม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 
รูปโฉมดูดีเลยล่ะ แต่ติดปัญหาอะไรชาร์จที่ไหนอะ วิ่งไปแล้วมันหมดแล้วไปชาร์จไหนอะ อะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืมอืม
<laughs> ความมั่นใจเรื่องของสถานีชาร์จสำคัญมาก
อืม ก็ตอนนี้ก็จะเห็นว่าเนี่ยวงการที่ไปทางสาย tech เนี่ยมันมันเติบโตรวดเร็วเหลือเกินเนอะแล้วมัน
ค่ะ อืม
อย่างใครจะไปเชื่อเนี่ย ไอ พี โอ เจ็ดสิบกว่าเหรียญขึ้นมาร้อยเจ็ดสิบกว่า
ร้อยเจ็ดสิบสอง
ขึ้นอาทิตย์เดียวร้อยเหรียญเนี่ย
ค่ะ แล้วก็มีแนวโน้มยังจะขึ้นต่อเนื่องได้อีกเนาะ
ถูกเพราะว่าคนคนก็จะสนใจเข้ามาลงทุนกันไงนะฮะ
นะคะ ค่ะ ก็หวังว่าคุณโรเบิร์ตจะเก็บเนื้อเก็บตัว หมายถึงว่าสร้างภาพลักษณ์ให้ดีๆนะ อย่าทำตัวเป็นอีลอน
อืม
มัสก์ อันนั้นหวือหวาเกิน
แต่ผมว่าคนก็จะเริ่มไปไปสัมภาษณ์แล้วก็ไปดูประวัติเขามากขึ้นว่าเอ๊ะเขาเป็นใครมาจากไหนแต่ตอนนี้เอาจริงๆเนี่ยเข้าไปดูในวิกิเนี่ย
อืมทำความรู้จักเขามากขึ้น น้อยมาก
พีเดียเนี่ยมีมีอยู่พารากราฟเดียว
แค่บอกชื่อแล้วก็วันเกิด
อ่ามันเกิดแล้วก็จบที่ไหนเออ
จบที่ไหนแค่นั้นเอง เรื่องครอบครัวยังไม่ค่อยมีออกมา
รายละเอียดอะไรยังไม่มีเข้าใจว่าแต่งงานแล้วนะก็ขอแสดงความเสียใจด้วยฮะ
ไม่หมายถึงพ่อแม่เขาเอาเอาพ่อแม่
ฮะ
เรื่องภรรยาดิฉันไม่สนใจ
ฮะ
เอาเรื่องพ่อแม่
อืม
มีลูก
ฮะ
มีพี่น้องกี่คน อะไรอย่างงี้
อืมอืม
อืม
แล้วก็ตอนนี้ก็พวกเอ่ออะไรนะสถานีโทรทัศน์ค่ายอะไรต่างๆก็เริ่ม network ต่างๆก็เริ่มสัมภาษณ์เขาแล้วเพราะเขาก็จะเป็นคนที่
อ๋อ อืมๆ อืมค่ะ
ก็แสนล้านอ่ะ
เนาะ
อืม
หรือว่ามันเป็นไปได้ไหมว่าบริษัทในอเมริกันหลายๆค่าย มัน มันพัฒนาได้ไม่ต่อเนื่องเพราะขาดผู้อุปถัมภ์เนาะ นำเงินไปลงให้ มันก็เลยไม่เกิด เข้าใจว่าค่ายรถเขาก็คงจะคิดทำรถอี
ก็ก็ตอนนี้ถ้าว่าจริงๆเนี่ยก็คือพวกบริษัททุนใหญ่เนี่ยก็มันก็ไม่ต่างจากเมืองไทยนะ
วี ค่ะ
คือบริษัททุนใหญ่ส่วนใหญ่เขาก็จะเขาก็จะไป take ไปซื้อไปทำอะไรกับสตาร์ทอัพต่างๆเยอะแยะหมดนะฮะแต่มันแล้วแต่สายใครสายมันนะฮะ
อืม อืม อืม
อ่าสาย tech ก็โอเค Microsoft ไปช่วยลงทุนให้คนนั้นคนนี้อะไรก็มีใช่ไหม
อืม ค่ะ ค่ะ
อืมแต่มันก็จะโตขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะอย่างที่เราเห็นกันเนี่ยนะ
อืม ค่ะ อ่า นี่ก็เอาเป็นข่าวมาเล่าให้ฟังนะ จากอีกหนึ่งมุมโลกนะคะ
อืม
วงการ อีวี
จำ
ต้องสั่นสะเทือน
จำชื่อนี้ไว้ดีๆ Rivian เนี่ยนะ Rivian นะ
ค่ะ
แล้วก็ชื่อของโรเบิร์ตอาร์เจสกาลินเนี่ยนะเรียกเรียกเขาสกาลินก่อนแล้วกันนะเพราะว่าที่อ่าน pronounce จริงๆ
ค่ะ ค่ะ เรียก อาเจ
เอ่อยังไงนี่ก็ยังไม่ชัดเจนแล้วเดี๋ยวถ้ามีประวงประวัติเพิ่มเติมผมเอามาเล่าให้ฟังอีกทีก็ดูน่าจะเป็นคนมุ่งมั่นอยู่พอสมควรแหละนะแล้วก็สามารถทำเอ่อเนี่ยนะไอไอค่ายเล็กๆของตัวเองเนี่ยขึ้นมาจนขนาดนี้ได้ก็คงไม่ธรรมดาล่ะนะ
ค่ะ อืม ค่ะ อย่างน้อยถ้าเจฟเบซอสเขากล้าลงทุนก็แปลว่าเขาเลือกมาแล้วล่ะ มันต้องมีอนาคตสิ
อืม
บริษัทนี้นะคะ
อืมอืม
อ่า หมดเวลาแล้วค่ะ ช่วงนี้เราทั้งสองคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ